โย่พบกันอีกแล้วนะครับ มาถึงก็ แน่นอนครับเราต้อง หาได้ก่อนก็กราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทุกท่านที่เข้ามารับชม นะครับผม วันนี้กับช่องไอใช่ ก็วันนี้นะครับภารกิจครบแล้วเล่นสองวันได้เลยนะครับสำหรับ ลูดิอาร์ต แต่เราก็ต้องมาลุ้นแพ็ค ไม่มีให้ลุ้นในหัว ลืมไป อันนี้มันจะเป็นตัวให้เลย โอเค นี่ก็เป็น stat อ้าว รับไปหมดแล้วหนึ่ง นี่นะครับ ก็เป็น stat ของดีอาร์ตเนาะ ก็จะเอาไปใส่ full team ด้วยฟูลเลยผมก็อัพเวลสิบไว้แล้วนะครับ เรียบร้อยสำหรับลุยดีอาร์ต โอเคเดี๋ยวเราจะมาแลกนักเตะหนึ่งร้อยแปด ยู ซี แอล กันนะครับ มีไอคอนกับหนึ่งร้อยแปดอ่ะดูว่าจะได้ใคร ยู ซี แอล มีใครดีๆบ้างวะ โอเค อังกฤษ แอล ดับเบิลยู ใครวะกิริต เมสซี่กิริตเหรอวะ อ้าว โฟเดน โอเค ก็ดีอ่ะอืม เดี๋ยวเราลง จะไปจัด ดูเงินตอนนี้ครับสามเก้า นี่เลยนะครับผมสตีวินจี เจอราร์ดนั่นเอง ตำนานลิเวอร์พูลเสริมทัพอีกคนนะครับจากตอนแรกเราได้ดูเรียอาร์ตไปแล้วนะครับตอนนี้ก็จะมาเอาเจอราร์ดโอเคก็ไม่มีตังค์ ก็ดี โอเค หมดตัวไปเลยนะครับ ชอบกระจัดประหยัดทำไม นี่สามสิบเก้า โอเคน่าจะได้แล้ว ก็มันเด้งหายไปแล้ว อ้าว อ๋ออ๋อเราเพิ่งตั้งมีขึ้นแดงเมื่อกี้เอาได้แล้ว ก็รับมานะผมสตีเวนเจอราร์ด โอเคนี่เลย ราคาขายอยู่ประมาณ สี่สิบ เอ็ม นะครับ บิลทีมปัจจุบันแล้วก็จะเปลี่ยนแทนแลมพาร์ดนะครับ โอเค stat ไม่ต่างกันนะ แต่ก็ไม่ไล่ๆกันนะสำหรับเจอราร์ดแลมพาร์ดนะครับ อืม เดี๋ยวหาตัวที่มีเวลก่อนนะครับเราจะโอนเวลใส่เจอราร์ดกันนะ อ่า อืม นี่ไงเจอราร์ดโอนเวลใส่เจอราร์ด โอ้ ก็นี่ครับเจอราร์ดโอใส่ไป เทียบเลยผมมีหมื่นเจ็ดเลยนะเหลือหมื่นหกแล้ว โอเคเหลือหมื่นหก ตอนนี้ เจอราร์ดผมเอ่อ อยู่ไหนวะ โอเค ตั้งค่าก่อน ตอนนี้เวลสิบนะครับ ถ้าเราจะอัพเวลต่อไป เก้าแสนโอเคกูลืมไปกูไม่มีตังค์กูเพิ่งซื้อไปนี่หว่า ต่อไป เจอกันครับสำหรับเบลเดอร์ซิบาแล้วก็ ลัมพานะครับดูซิว่าผมจะได้ใครสำหรับไอคอนร้อยสิบเอ็ด ซึ่งแบร์โดมันเพิ่งอัพสเต็กมาหลังจากเข้ารอบชิงนะครับ โอเค จัดไป ดีดีกุลิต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  วานบาเทนกุลิตวีดิต ขอจังจัง โป่ง ชัก บราซิล อาร์ ดับเบิลยู กาลิชา ไอคอนกาลินชา กาลินจา กานินจา ก็ ดีแล้วมั้งก็อยากอยากลองเล่นเดี๋ยวลองเล่นดูสักนิดสักหน่อยนึงกันนะครับ ว่าก็อยากลอง แล้วก็ต่อเลยที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับผม ซึ่งในกิจกรรมมันก็จะมีให้แลกอยู่นะครับก็วีดิตกุลิตมึงมาเถอะ นี่นะครับไอ โกโคเบลโคแบกอะไรเนี่ย ในกิจกรรมบุนเดสลีกาแล้วก็กิจกรรมพรีเมียร์ลีกนะครับมันได้ร้อยสิบก็ เอามาสองตัวมาแลกนะครับดูซิว่าผมจะได้ใครนะครับผม โป้ง อียิปต์โอ้โห มีซาร่าตัวเดียว ซาร่า กูมีซาร่าสองตัวแล้วกูจะเติมพาร์ทไปทำไมวะ กูจะเติมพาร์ทไปทำไมวะ โอเคเดี๋ยวน่าจะ ไม่รู้ว่าจะเอาไปแลกต่อหรือ ยังไงดีวะ ถ้าแลกเป็นร้อยสิบเอเอ้ยไม่ใช่แลกเป็นร้อยสิบสองดิ ก็ คิดว่าอืม สามตัว แต่ผมไม่อยากเสียซาร่า แต่การินชาเสียได้อยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ขายเอานึกก่อน เอาเป็นว่า คลิปหน้าเราจะมาตัดสินใจดีกว่า นะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นทีม แล้วเราก็จะไป เล่นกันเลยนะครับ แต่ เราจะไม่เล่น ลงแรงเพราะว่า กูจะตกแรงแล้วครับผม โอเค เราเจอกับแรงหนึ่งล้านนะ ส่วนผมเก้าแสน โดยเฉพาะนะ ตอเรส ใครวะ อ่านไม่ออก เฟร์นันโด ตอเรส ชิงมาที่ ผมอ่านไม่ออก โอเค กูไม่ต้องอ่าน มาซาร่า ซาร่าเข้าในมาที่จอห์นบาน บานล็อก จากเอาข้ามที่ชาบีอลองโซออกขวามาที่เทรนต์เติมขึ้นมาเทรนต์เปิดไม่ขึ้นครับ พ่อกูกดเปิด เอากูโดนสวน เรียบร้อยหลุดเฟร์นันโด ตอเรสเคเลเฮอร์ นี่มันโจโกดินชัดๆอ้าว แล้วเคเลเฮอร์ลืมไปไม่มีสกิลข่วงไกล เจอราร์ดออกซ้ายมา คอนหนึ่งกาลเกอร์ ตอเรสขวามาแบ็คแฮมเปิดมงเรียบร้อยครับ โอ้โห เปิดมงออนไลน์การ์ดฮีโร่ ดูแบ็คแฮมเปิด ดูกองหลังผมดิโกนาเต้โกเมส เดี๋ยวนี้แบบกองหลังมาใหม่ก็ แทบจะเอาอะไรไม่ค่อยได้ โอเคซาร่าหลุดมา ตอเรสซัดเรียบร้อยครับ โอ้โหไล่มา สองหนึ่ง แล้วครับผม จากซาร่าชิปข้ามหัวไปซอเลสซัด เอ้ย ตอเลสซัด ซอเลส โอเค จบครึ่งแรกนะครับ เริ่มครึ่งหลังมากูโดนยิงนะครับ จากเฟอร์นันโด ตอเรส ปาดเข้ามาในโล่งๆช้าจ่อจอก็ไม่เหลือนี่ครับ โอเค สามหนึ่งมาเจี๊ยบ สละ ชาบี ออกข้างมา เทรนต์ฟาว ก็เปลี่ยนตัวนะครับ เอาดาวินแทนจอห์นบาร์นนะครับ ก็ ไมเคิลโอเว่นแทนซาร่าแล้วกัน เปิด ขึ้นมากูเสียอีกแล้ว เอาละเฟร์นันโด ตอเรส โอ้โห สวยโนบันหลัก วางข้ามมาเฟร์นันโด ตอเรส เอาแล้ว เดวิดเบ็คแฮมจ่ายเข้าในมาบัลลักชิป ดิอาร์ตแปะคืนเคลเลเฮอร์ชิปให้เทรนเตะออกมาได้ถึงซาร่าส่งสวยตอเรสจ่ายซาร่าชิงออกข้างมาใช้สปีดวีดิดไล่มาติดติดซาร่าเปิดไม่ได้ นะครับโดนคุมมันหมนทิ้ง แล้วก็จะโดนสวนของ มันอ่านว่าอะไรวะ อ่านชื่อไม่ออกจริงๆขออภัยด้วยครับ จุรัสซ้ายมา ขวาซ้ายดิอาร์ถูกแล้ว ตอเลสชิปดิอาร์ซัดเลยโอ้โหไล่มาสองประตูต่อสามจากลุยดิอาร์นะครับผม อือหือ เขาสไลด์ช้าเกินไปครับไม่งั้น ได้แหละ โอเค จบเกม กูโดนไปสองประตูต่อสี่นะครับ ก็คลิปนี้ไม่แค่นี้ครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้า